นี่ชื่อสติกเกอร์คือคุณหมีกับเจ้าเหมียว ดังมากนะฮะ
อืม
อย่างนี้คนที่แบบวาดการ์ตูนแล้วส่งเข้ามาทางไลน์อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ผ่านอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็น ไลน์ Creator หรอ
ใช่ค่ะ
ลิขสิทธิ์เป็นของใครอะคะ
เป็นของเราค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เราก็ได้รายได้เวลาคนเขาซื้อด้วยอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะพี่ธัญญา
โอ้โห
แล้วกว่าจะเป็น ไลน์ Creator ได้นี่ยากไหมคะ
เออ
ต้องบอกเลยว่าไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็น ไลน์ Creator ได้ ทั้งพี่ธัญญาพี่เอกกี้หรือว่าพี่กระติบก็เป็นได้เหมือนกันหมดเลย
พี่วาดอะไรได้รู้มาภูเขา แล้วก็เอ่อดวงอาทิตย์แล้วก็นก
พี่พี่เอกรู้ไหมบางที
เหมือนกัน
บางทีเมื่อกี้มานั่งคุยกันเรื่องรูปง่ายๆอ่ะขายดี
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
จริง
เพราะมันเป็นรูปที่เราวาดตอนเด็กๆ
ภูเขานกแล้วก็เมฆอย่างเงี้ยนะ
บางทีขายแค่ลายมือยังขายดีเลยพี่
อ๋อเหรอ
อุ้ยไม่แน่นะพี่
จริง
ไม่แน่เนอะคนชอบแล้วก็มาโหลดโหลดโหลดเนอะ
จริง
ใช่
อืม
อย่างอย่างน้องสมายนี่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เลยของคุณหมีกับเจ้าเหมียว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
รายได้อ่ะคุณพี่โอ้ย
โอ้เยอะสิ
เดือนนึงเป็นหลักแสนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
โห
เดี๋ยวก่อนเราก็นั่งวาดวาดอยู่ที่บ้านแล้วก็ส่งแล้วก็เงินก็เข้ามาตลอดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เหมือน passive income เลยเข้ามาทุกเดือน
เดี๋ยวก่อนหลักแสนนี่คือหักหักจากไลน์แล้วแล้วคือเข้าเราเต็มเต็มคือแสนนึง
หักมาแล้ว ใช่ใช่ค่ะ